เอาที่มันได้เงินก่อนก็เลยมา
ครับครับครับ
ครับงั้นนะครับอืม
โอ้นี่สิได้ออกช่องได้อะ
นี่อันนี้แหละครับสิได้แค่กินข้าวกินน้ำนำพี่เพิ่น
โอ้มื้อนี้ก็สิได้ออกช่อง
ก็สิเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำพี่เพิ่นมื้อนี้แล้วก็
อ่า
ต้อนรับเพิ่นพี่กินน้ำกินท่าเด้อเดี๋ยว
อ๋
ครับครับครับ
ผมจะเอาน้ำให้กิน
อ
ตัวจริงเสียงจริงเด้
อ่า ใช่ครับอ่า
นี่นี่นี่เอฟ ซี เพิ่นนี่
หน้าจอกับนอกจอมันคนละคนเด้
เออ <laughs> ครับผม
เออ อยู่หน้าจอเนี่ยเป็นคนดีคนช่วยเหลือสังคมเด้นี่แม่น
อ๋อมีแต่คนมาด่าเราเด้
อ่า
นี่เบิ่งเอานี่คือตัวจริงของเราเด้นี่
แต่ว่าคำบ่ม่วนบ่อยากออกช่องบ่บ่ออกช่องเนาะออกสื่อเนาะ
ครับ
แม่น
เออครับครับ
ก็เลยบอกสู่กันฟังว่าจังซั่น
ครับ ครับ
มาจะไปกินข้าวแล้วบัดนี้ดิ
เอาละครับกินข้าวกินน้ำกันแล้วบัดนี้เฮาครับเอาครับครับครับ
ฝุ่นหิวนอน นะ
อะไรพี่เดี๋ยวสิเอาน้ำกินมาให้
แมวกินมาให้เดี๋ยวเรากินมาให้ไม่เอาเนาะ
ครับ
มาหาเราเราสิเลี้ยงเขาข่อย
เจ้าดีใจแล้วบ่เจ้าว่า
มี
ดีใจดีใจ
พามาหาเรา
ไอ้
ดีใจ
แล้ว
มีไอ้มีมีสาดบ่พี่สาดผมเอาไว้ในรถเก๋ง
หลาย
โอ
อยู่ไส้
สาดบ่
สาด
เห็นเลยเนาะหมูอีสาน
นี่ เอาเดี๋ยวเอาโต๊ะนั่งก็ได้พี่
กูนั่งเนาะนี่เราตัดไห้คนนี้
นี่ โอ้โหนี่ก็เป็นประมาณนี้นี่ทุกคน
ที่แรกผมนึกว่าจะอยู่บ้านน้อยไปตามหาอยู่บ้านน้อย
อันนี้คือถ้วย
อ๋อบ่
จาน
วัดบ้านน้อยนะ
นี่
ครับ
แบบ เราเห็นแบบสบายสบายสบาย
มาหลายเทื่อแล้ว นี่อันนี้หน้า
สบายง่ายๆเรียบง่ายนี่ มองนี่คือข้างล่างสวยแล้ว สวย
นี่นะครับเด้อโต๊ะ
นี่ตัวจริงตัวจริง
โต๊ะนั่ง
ตัวจริงเสียงจริงโอ้ย
ดีใจเด้อวันนี้
ครับ
พี่น้องเบิ่งผู้ใดว่าเราบ่ใจดี
อ่านะครับ
ใจดีเด้อนี่มาเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำ
นั่นเลยครับนั่นโต๊ะนั่งพอดี กินข้าวกินน้ำกันนี่นะครับพี่น้ำแข็ง
ครับครับ
นี่เออน้ำเย็น
นี่จัดให้อย่างดี
เราจะไปรีวิวตามตลาดเนาะ
เออ เดี๋ยว
แต่ก็เป็นอยู่เส้นทางขอนแก่นแล้วไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารน่ะ
เดี๋ยวครับ
ข้อยก็เบิ่งเลยเบิ่งเจ้าอยู่เด้
บอครับ อ๋อครับผม
นี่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 ตัวจริงเลยเนี่ย
ครับ
แต่มีคนมาแกล้งมาหยังอยู่บ่
อ่ามันก็มีเป็นบางคนนะครับบางอยู่บางที่บางทาง บางคนก็มาบ่ดีแน่
โอ
จัง้ซี่แหละมาแกล้งมาเกิง
ยัง ยังเขาแกล้งเขาเขาเครียดบ่
ไอ้ผมก็เครียดอยู่ล่ะครับ
เครียดเลยเฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้
โอ้ยผม ซุมมาแกล้งเครียดผมผมบ่ให้มาเลยแหละครับ
โอ้บ่มาเลย
พวกเด็กน้อยนักเรียนผู้ชายส่วนมาก
บอกเลยจังซี่ได้บ่
อ๋อ
ครับ
บอกเลยจังซี่ได้บ่ได้อัน
แม่น
โอ้อันนี้คือกับเขาเด้อ
ครับ
โอ้ยกินกินนี่เป็นแซ่บๆแล้วเนี่ย
ครับพี่ เดี๋ยวนะครับ
ตามติดชีวิตนายอันคนดังนะฮะท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับผม
นี่บริษัทตามหาโตยากเนี่ยปกติอยู่บ้านจังซี่อยู่บ่
อันก็อยู่ครับอยู่ซุมื้อครับ
โอ้อันนี้ต้มไก่อันนี้ซุปเห็ด
นะครับ
มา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 
อันนี้ซุป
นี่ของแซ่บของแซ่บของแซ่บ
โอ้แตกว่าเขาเลยนี่
อ้าว
มาแล้วมาแล้ว น้ำลายไหลเลยพี่น้องโอ้โหมีแต่เนี่ยแซ่บๆเลยทุกคนเลย
นี่นะครับกินแล้วครับ
ครับครับ
กินน้ำกันเด้
โอ้
ครับกินแล้วครับ
นายอันกินแซ่บ
อันนี้ซุปเห็ด
มาครับเขาพอดีเลยบ่ต้อง
อันนี้ต้มไก่
เอาเอาเอา
โอ้
เตรียมเตรียมแล้วมาเตรียมแล้ว
เอาเลยครับ อ่ะ
เอา
ถ้ากันกินก็เอาเลยครับ กินเลยครับกิน กินนำกันเลยครับเด้อนั่งเลยครับ ถ้ากันนั่งรถโต๊ะก็ นะครับ
นี่พี่น้องเอ้ยจะได้กินข้าวแล้วมัน
เอานะครับมาจานครับ อ่ะเอาเลยครับ อ่ะ
ครับ
เขาพี่น้อง
ครับเอาเลยครับตอนนี้
ก็มาถึงเลยอัน
เอากับข้าวกับน้ำให้เพิ่นกินเนาะกินแล้วครับ
แต่งก็เขา
กินเลยพี่กินเลยผมกินน้ำอะไรแล้วครับ
ฮะ มากินกันแล้วนายอัน
นี่พี่น้องเอ้ยนี่กับเขา
ครับเอา
ไป
เอาอันนี้เอาเดี๋ยวเอาเอานี่มาใส่
อืม
เอาพอต้องกับกินกับนายอันมาเนี่ย
นี่กับเขาพี่น้อง
นี่ครับ
เป็นแนวแซ่บๆนี่ ซุปเห็ด
เสื้อเนี่ยเสื้องามเนี่ย
อันนี้อันอันนี้เป็นเห็ดอิหยังครับเนี่ย
เห็ดขมครับ
เห็ดขมโอ้
งั้น
ซุปเห็ดขมพี่น้อง
เฮ็ดผมเฮ็ดเองบ่
เห็ดขม
เห็ดซื้อครับซื้อ
นี่ครับ
อ๋อคุณชื่ออันนี้ต้มไก่นี่คืออาหารการกินแบบโอ้ยพี่น้องต้มไก่แล้ว
งั้นครับซื้อ ต้ม ต้มไก่ เนี่ยครับ
นี่ผักหญ้าก็หลายพี่น้อง อันนี้ชะอม
ครับ ครับผม
แล้วก็จะมีผักอ่านางเลิศ
ครับ
อ่า
มะเขือพวงหรือมะแข้งอะไรพี่น้องนี่เขาแล้ว
อืม
โอ้ยพี่น้อง
นี่เขาบ่
กินไว้หน้าห้องแล้วพี่น้อง
เออ
เท่าไหร่เขาเนี่ย
ครับ อันนี้ซื้อยี่สิบบาท
มามาพี่น้อง
กินเบิดมือเลย
ครับเอาเลยครับกินเลย
มา
โอ้ย
ตามสบาย
กินแล้วไม่อันแล้วเนี่ย
มาที่กินน้ำข่อยที่เจ้าก็ได้
ครับ
อ่าถูกพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยม อ่า คนดังพี่น้อง
ครับ
เขาจะไม่อันเนาะ
คนดังของกาฬสินธุ์
ครับ
ได้มาเห็นตัวจริงเสียงจริงพี่น้องโอ้ยใจดีมีน้ำใจ
เออครับ
เอามาพี่น้อง
โอ
คำแรกแหกห้มาน
เอาเลยครับพี่อ่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวจานอันนี้
มามามา
ก้อยเห็ดขมพี่น้อง
ว่าจะไปหาเห็ดบ่
โอ้ตะกี้ผมไปแต่ว่าเดี๋ยวนี้ใส่เอาครับพี่
มามามา
เดี๋ยวเอา
โอ้ยเอาตัวนี้เขาอยู่ที่ อาจจะบอกไปเลยว่าอาณาจักรในอันเนาะ
เดี๋ยว เอา เอายับไปทางคุณไว้
ได้บ่ เอานี่นี่นะนี่แหละ
ครับผม
วันนี้ละ อืม
อืม
อาณาจักรในอันเนาะตอนนี้มื้อนี้
นี่ละ
ครับ
ต้มตะคอ
ซ่อนเดี๋ยวซ่อนเอาไม่อีกก็ได้ครับซ่อน
แบบ
โอ้
ซ่อนก็มีอีกเยอะ
กินบ่หลายเลยเพราะว่าเรากินเขาเนี่ย
เอาเลยครับกินแล้วตามสบายเลยครับ
อะไร
กินแล้วครับ
อืม
เอาครับพี่
ผักคะทุกคน
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
แล้วสดได้เลย
โอ้
เอาครับซ่อน
ได้มากินอ่าครับคนดัง
กินรสครับกินรสตามสบายครับกินรส
โอ้ ว่าเบิ่งเบิ่งเราอ่าเจ้าลงนะอู้
กินครับอืม
ยังไง
สุดยอดอยากเห็นตัวจริงนี่แหละมื้อนี้
ครับ
เห็นแล้วบ่
ก็ได้มาพ้อมาเห็นตัวจริงเสียงจริงพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่แม่นหลอกตาเด้นี่อีหลีเด้แม่นตกตา
อืม
มาเจอตัวจริงเสียงจริงอื้อหือพี่น้อง
ครับ เนี่ยตัวกินเครื่องกิน อืม
ไอ้อัน มีคนมาขอถ่ายรูปหลายบ่
อืมครับ ได้เฉลี่ยไปตามราคา ครับ
อืม
พันละร้อย ถ่ายรูปขอคำคม
อ๋อ ถ่ายรูปเลยร้อยนึงเนาะ
ครับขอคำคม
ขอคำคมเท่าไหร่
ขอคำคมมาก็จะบางที่สามร้อยสองร้อยร้อยนึงก็มี
โอ้
ก็จะไม่ร้อยครับขอคำคม
ว่าไหนดีเนี่ย
ก็ว่าคนหลังคนเอาไปเป็นพวก
หืม
หนึ่งว่าหล่อไทยก็มีนะเขาจะ
อืม
มันเลยราคาถือไปก็
อืม
มันก็บ่ให้เงินเท่าไหร่แบบพวกเงินกู้บางพวกยูทูบเบอร์
ครับ
อืม
เขาก็มาหล่อไทยก็มี
ครับ
มันก็เลยคิดเงิน มันให้ราคาถือ
อืม
มาให้ราคาหลาย
โอ้บรรยาบรรยากาศดีขนาดคน
แบบว่า
มี
อืม
แซ่บแซ่บมีห่มต้นไม้ ต้นมะกอกต้นมะม่วงผมพอดีอยู่หน้าหน้าหอเนาะพี่น้องหน้าหอนะครับ
อืม อืม
เย็น อ่าที่เห็นข้างหน้า
เราเวลารีวิวเนี่ยเช่นยังไงรีวิวกินเขาเนี่ย
นี่กัดใจที่อยู่ครับ
ไม่บอก
นั่ง ใช่แบบนี้อ่ะ
โอ้สุเพชรนี่แซ่บเลย
ใช่ป่ะ
แซ่บ
แต่ก็กินหลายเนาะ
ครับ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
เห็ดแจ่ว ซุปเห็ดขมครับเห็ดขมเห็ดขมซื้อมาตลาด
โอ้
ลูกเอง
พระเจ้าซุปขาย ขายเป็นถุง
ครับป่ะ
แซ่บแซ่บ มันมีเห็ดเพาะนำนั่นนี่ผสมผสานเห็ดเพาะนี่เห็ดขม
เอาให้ขมหลัง
อืม
อืม
ตก
อืม
อืม
กินแล้วนี่แหละมาเศร้านี่ก็เลย
ว่า
ครับแม่นครับ กินนี่แหละ
อืมอาหารการกินสุดยอด
แซ่บป่ะ
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
นี่ เอากินของแล้วก็กินไปแบบเดียวเลย
อ่า
คลิปนี้ลงมือไหนคลิปเนี่ย
อะไรว่าเงินเราก็ต้องมือนี่แหละครับ หรือดี ต้องมือนี่อ่ะ
ไป โอ้ลงเลยลงเลยอยากออกช่องในไอ้มันนี่ไปลงเลยนะครับ
โอ้มื้อนี้จะได้จะได้ออกต้องเด้อ
ออกช่องคนดังมาธรรมดาเด้
ฝากติดตามไปเด้อทุกคน
นั่ง
ต้องน้อย
ส่งพี่ เขาติดตามร้านไปส่งพี่
มาหลายหน่อยเดียว
มา
เงินก็บ่ได้หรอก
งานวันนะ
เดี๋ยวมาด้วยใจเนี่ย
งานเราโอ้ขอบคุณหลายๆครับ
ๆปล่อยน้ำตาลพาน น้ำตาลพาน
เพื่อเพื่อนพัน
อืม
คนติดตามแค่ สองพันกว่า
อ๋อว่ะ
YouTube ตาลพานกดนี่
อ่า อืม
นี่
กำลังต่าง
ครับ อืม
แซ่บคนนะ แซ่บหลายครับหลาย จะมา
คำคมคนเล่าเพิ่นเราบอกให้เราเนาะเขาบอกให้เรา
อ่ะ อืม
ได้กินเขากับอ่า
อืม
อ่าอย่างว่า
อืม
ตอนนี้มี เอฟ ซีเจ้าซื้อเปียกนะ
คนดัง
ว่าครับ
เจ้าซื้อเปียกก้นศรีสะเกษนะแล้วว่าฝากมาถ่ายคลิป ครับอ่านายอันให้เด้อว่าซั่น
แมน
เฮ้ย
นี่
สิไปถ่ายอยู่ไสว่าซั่นหาบ้านแล้วบ่พอ เราก็เลยว่าให้มาอยู่ที่บ้านน้องฮี
ว่า
ต้องมาว่าน้ำตาลนั้นน่ะต้องต้องมาเลยได้เนี่ย
ว่าแบบ
แมนเราแนะนำให้มาก็เลยมา
อืม
อันนี้ซุปเผ็ดเนาะ
สุเพชร
มันกินบัดบัดสิก็เอาไว้กินตอนแรกเอาไว้ยังไง
แซ่บ
เขาไว้เอาไว้ในตู้เย็นครับ
โอ
อ๋อบ่เสียบ่
้
ว่าครับ
ตู้เย็น
บ่บุรีมากครับบ่ได้อันแล้วก็มีแนวกินจำกัดแล้วก็สิกินน้ำบ่หลายแล้วสิไป
อ๋อ
แมน
หากินทางหน้านี่เนาะ
อืมกินแล้วครับ
แต่ว่าน้ำใจเราต้อนรับไปดีแล้ว
ครับผมเนี่ยจะได้ทำเนี่ย
โอ้เราก็ใจดีเลยเข้ามาแล้วก็ต้อนรับเข้าอย่างดี
ครับ ก็เขามีก็
หาข้าวหาน้ำช่วยเฮากินโอ้ย
ผมก็สิว่ามันหน่อยเหรอครับ
ยอด
ก็เลยว่าพี่ว่าพี่อยากเลยไม่ให้กิน
ครับ
อยากแล้วมาหาเนาะก็เลย
แต่ว่าแต่ว่าหน่อยๆขออภัยหลาย
อ๋อ
โอ้ซำนี้ก็
ก็ประมาณการเขากักกักตาให้พี่พิจารณาเบิ่งแหละ
แต่ใช้พิจารณาจังไหน
ผมก็ ก็ว่ามันทำนี่แหละครับกับผมก็ต้อนรับคือเก่าแหละครับแต่ว่าพี่ก็ว่าพี่อยากกินผมเลยไม่ให้กิน
โอ้ยซำนี้ก็ดีใจแล้วดีใจแล้ว
อ๋อ
ครับ
ได้
ครับ
มาแล้วก็
ครับ
หาข้าวหาน้ำสู่ให้กินดีใจหลาย
ครับ
เมื่อนั้นเขาเห็นจะไปกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหอยขา
แม่นครับ
ร้านมันซื้อว่าร้านไหนสันบ่
ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบ่
โอ้ คือไสน่ะ
ข้างกลุ่มมาล่าใสครับ
ไปไกลแท้
<laughs> พุ่นแล้วทางพุ่นแล้ว
โอ้ถามเนี่ยถามอีลวงลวงลึกล้วงลึกความลับในอัน
ครับ
ในอันอายุเท่าไหร่จริง
ผมบอก
แมน
ของมันถือว่าสามเก้าเดือนสิงหานี่
ถามเขาโอ้
อ๋อสามเก้า
ครับ
แต่ลูกเนี่ยล่ะ
ผมมีครับ
ผมมีเลือกหลายบทได้จังไง
แม่นก็เลือกก็ก็ มันคนออก
ผมมีคนเอาเขามีผู้สาวหลายอยู่
หลายเยอะจัง เขาเจ้ามาหลายต้องสาว เอฟ ซี ดิ
โอ้
โอ้ยมันบ่แม่นดอกค่อยว่า
จังไง
เพิ่นเลือกหลาย
มันเลือกหลาย
เลือกหลายนั่นแหละ
ผู้คนหล่อเนาะ
<laughs>
เอ้ยคนรอก็เลือกหลาย
บ่เคยได้ยินระวางสี่ได้ว่าเขาว่า
อืม
โอ้สมมุงงามแล้วบ่มัก
อืม
มันมามักหล่อเงินเรา
แม่น
เบิ่งเงินเราแล้วว่าซั่น
แม่นครับ
มันซื้อกาแฟซื้อหยังไงบ่ แต่งหน้าจังซี่เนาะ
กับมันเขา หล่อเงินก็มีหลายครับ
อืม
หล่อเขาเอาเลี้ยงหล่อเขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ นั่นนะครับก็หลาย ผมก็บ่ก็เลยบ่อยากเอานะครับ
ครับครับ
เคยเจอปัญหามาแล้วครับ
โอ้จังซั่นเนาะ
อืมครับ เคยเจอปัญหามาแล้ว ผมเลยบ่เอาครับ
อกหักจังซี่บ่
คือเขาเขาหลอกใช้เงินเขาบ่เคยเลี้ยงผมครับ เขาไม่ได้ผมเลี้ยงเขาครับ ผมก็เลยบ่พอใจ
เอ้าเขาเป็นเมียเขาก็ต้องเลี้ยงเขาซั่นตัวบ่แม่นบ่
มันก็บ่เขาเป็นเพื่อนผู้สาวครับ
อ๋อลูกสาว
มัน
เขาให้เลี้ยงเขายังเลี้ยงยังไงพาไปกินอาหารแซ่บอยู่บ่
ไอ้ กะ เขาเขาอยาก เขาเห็นแก่ตัวนะพี่ก็จะว่า
อ๋ออืม้
โอ
เขาไม่ยิ่งอ่ะคือเขาองค์กรมันจะเลือกเขาเขาเห็นแก่ตัวไหม
โอ้
ผมบ่เคยบ่เคยว่านั่นเลยบ่เคยสิตอบแทนผมนะเว้ยแต่ผมเลี้ยงบ่เคยว่าสิเลี้ยงผมขึ้นนะ
ครับครับครับ
ปัญหามันเป็นจังซี่แค่นี้เอง มันมันเมียเป็นผู้สาว
โอ้ ทั้งเทื่อทั้งเทื่อคลิปนี่ออกไปนี่มีคนมามามักนี่สิสิว่าจังไดสิสิยินดีบ่
ก็ยินดีครับ แต่ว่าคนดีๆนะแต่ว่าเปรียบผมก็ ผมก็เอาก็
เอาคือเรา
เอาได้แต่อย่ามาหลอกเนาะ
แต่ว่าอย่ามาหลอกกัน
อ๋อ
ครับ
หักจริงเด้เนี่ย
ฮักจริงวังแต่ง ปลาโดพี่น้อง
จังได
นี่ครับข้าวกับน้ำแล้วก็แซ่บแซ่บเนาะข้าวกับ
กับข้าวมันหน่อยครับพ่อแม่เนาะ
โอ้มันมันบ่น้อยเด้นี่ก็หลายเด้นี่
นะ
แต่ว่าแซ่บแซ่บต้มไก่ก็แซ่บ
ครับก็ซ้ำนี่ผมก็กินซ้ำนี่แหละ
ซุปเห็ดขมนี่ก็แซ่บ อันนี้ของมักข่อยเด้ของมักผมเนี่ยมัก
แม่นว่าอืม
เห็ดขมนี่มักมัก
ข่อย
ครับ
บ่มีเบอร์เจ้าถ้ามีเบอร์เจ้าข่อยซื้อเฮ็ดมาทางผู้พานมาให้เจ้าแกงสู่กินอยู่เด้
แม่น มาทางภูพานนั่น
เบอร์ผมก็มีเอาเบอร์ผมไว้โลด
อ่า พอหาในเฟซบ่มีเบอร์เจ้านะ
ครับ
เป็นหยังคือบ่มีเบอร์
โอ้ยผมบ่ได้ถิ่มไว้ในเฟซใน YouTube พุ่นครับ
เป็นจังไดคือบ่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 เอาไว้เนี่ย
อ๋อ
แล้วเขาเขาสิเอาโค
เผื่อมี เอฟซีโทรมา
เอฟ ซี โทรมากวนหลาย
ผมว่าหลาย
แม่นครับก็เลยบ่ถิ่มไว้ก็เลยบ่ถิ่มเบอร์ไว้แม่น เอฟ ซี โทรมากวนหลายหลาย โทรมาถูกกวนโทรมา
แล้วเขาฮู้ตัวอยู่บ่ว่าเขาเป็นคนดัง
หมู่โตอยู่ บัดนี้ดังคักหลายก็จน เล็กน้อยเขาก็บางคนเขาก็ อาจสิบ่ดีนำเขาอาจสิด่าขี่รถ
ครับครับ
โอ้
ไปไปมาเห็นผมก็ด่าหยอกๆด่าแบบจั่งซั้นจั่งซี้นะ ดังหลายก็บ่ดีครับ
โอ้ วันนี้เขาไปเล่าจังซี่เขาคนดังสิเขาย่างไปนำตลาดก็มาถ่ายรูปหลายนี่เขาสิเฮ็ดจังได๋ซั่นคนหลายๆ
ก็ โอ้ก็ต้องหา หาแนวกันนะบ่ต้องเข้าไปเลยล่ะครับบางเที่ยก็อดเอา
อ๋อเขาอยากไปรีวิวแนวกินในตลาดจังซี่
อืมแม่นครับบ่ต้องเข้าไปเลยเข้าไปคนขอถ่ายรูปหลายโพด
อ้อ แล้วเวลาเรากินข้าวจั่งซี้เขามากวนถ่ายรูปเราเราเฮ็ดจั่งใดเราเวลากินข้าวแซ่บๆเนี่ย
งานอยู่ขนาดนั้นก็จังว่าแล้วครับ
โอ้
บอกแจ้งเตือนกัน ซุมื้อนี้เขาก็บ่ค่อยมาถ่ายดอกว่าเขาเจ้ามันก็ห่างเหินอยู่ครับ
ครับครับ
แต่กี้ถ่ายหลาย ครับ <laughs> แต่ว่าซุมื้อบ่ค่อยมาถ่ายซุนี้
ดีดีใจบ่ที่เราเป็นคนดังจังซี้
อ่ามันดีใจว่าก็ก็ดีใจอยู่ครับแต่ใจหนึ่งก็ต้องมีการเสียไปแน่
ครับ
ครับมีคนมากวนก็รำคาญน่ะถ่ายรูปหลายก็รำคาญครับ
โอ้
ก็ต้องมีข้อดีข้อเสียนะครับ
เอายังยังข่อยมามื้อนี้รำคาญอยู่บ่
ก็บ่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 ปานใดบ่เป็นหยังครับถ้ามีการที่ ได้ค่าได้หยังก็โอเคอะ
อ๋อมื้อนี้โอเคบ่
ครับครับ
โอเคก็ก็โอเค
โอเคเลยเนาะ
อ่าฮะ เอาเป็นกำลังใจอยู่
มีกำลังใจเอาปกติเนี่ยเอาเงินในไสใส่กินซุมื้อซุมื้อ
ก็ได้เงินจาก อืมซุมนี่แหละครับซุมเหมือนรายได้นี่แหละอินเทอร์เน็ตนี่แหละอ่ะ
เฮ็ดหลายบ่แต่ตัวหนึ่ง
เหลือสี่พันห้าพันเหลือสี่พันสามสี่พัน
หลายเด้
โอ้หลายเด้หลายหลายหลาย
หลายเด้
ครับ
แต่ว่าเขาอยากรู้ว่าอาชีพนายอันแท้ๆเนี่ยเป็นอาชีพอิหยังอยากรู้
อาชีพแท้ๆบ่ครับอาชีพแท้ๆก็สิอาชีพแบบประมาณประมาณนี้แหละครับประมาณเฮ็ดอันนี้แหละ
แม่น
เฮ็ดเป็นโลกอินเทอร์เน็ตนี่แหละ เล่น YouTube เล่นเฟซเล่นหยังนี่นะ
อ๋อเล่นเฟซเล่น YouTube
ครับ
ก็ ลาล่าตัวซั่น
ฮะ
โอ้ยก็ดาราตัว
เป็นลาล่าตัวซั่น แม่นบ่
นะครับ
ก็เป็นลาล่าตัวซั่น
เป็นดารา
มันก็จักแหล้วก็ผมก็บ่ผมก็ ก็บ่ถึงดาราหรอกครับแต่ว่าก็ เราคนรู้จักเราหลายอะ
อ้าว
ครับครับ
ตัวนี้ก็ดีไปอย่างหนึ่ง
อ๋อ
แต่ว่าผมก็เฮ็ดไปพอพอได้ใช้ได้สอย คันบ่ได้แหน่ก็บ่อยากเฮ็ดปานใด
ครับ
ครับแม่นครับ ประมาณนี้
กินแล้วก็กินอิ่มแล้วป่ะ
ก็สิอิ่มแล้วครับเนี่ย
กินแล้วล้างไว้แล้วเก็บไปกินมื้อแลง
เดี๋ยวบ่ยากผมสิเป็นหยังสิล้างให้ผมบ่ <laughs> ผมบ่บ่หยังดอกเดี๋ยวผมเฮ็ดเองก็ได้ผมล้าง
อยากเห็นว่าวิธีการวิถีชีวิตของนายอันเนี่ยจะมาลวงลึกชีวิตนายอันวันนี้ว่านายอันทำยังไงกินข้าวแล้วเก็บยังไงหรือว่าบ่เก็บเนี่ยก็ว่านายอัน
ครับ อืม อืม เก็บผมก็เก็บผมก็เจ็บผมก็ล้างเองอะนะครับแม่น
อ๋อ
นี่แหละครับพี่น้องนี่คือชีวิตของตัวจริงของอ่า
อืม
ผมเป็น เอฟ ซี เราเดี๋ยวมา
ครับ
เห็นตัวจริงพี่น้องนี่คือชีวิตจริงของเรานะทุกคน
แม่นครับ
นี่ห้องกินห้องอยากประมาณนี้แซ่บพี่น้อง
เอาพอพี่พอพี่อิ่มหมดแล้วบ่
เอา
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วครับอิ่มแล้วครับ
บ่เอาสิได้เกยานไก่
นี่ครับ
จริง
บรรยากาศประมาณนี้เนาะพี่น้องนี่อันนี้อันนี้คือเอ่อห้องเรา นะพี่น้องประมาณนี้เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะพี่น้องเดี๋ยวพบกันในคัลิปหน้าสวัสดีครับ
คร บ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆ
สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณที่มาเยี่ยมมายามครับมื้อนี้
ครับครับครับ
ล้างไปกิน
อืมครับผม